เราจะตั้งชื่อรายการว่า rather sleep นะคะ ตอนนี้อาศัยอยู่ที่แคนาดานะคะ เขาไม่ได้ประกาศให้กักตัว แต่ว่าเขาจะรณรงค์ให้คน social distancing นะคะ ก็คือ พยายามอยู่บ้านแล้วก็ถ้าต้องการแบบไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าซื้อของจำเป็นก็คือออกได้ แต่ว่าร้านเหล้าผับบาร์ร้านอาหารคือปิดหมดร้านอาหารส่วนใหญ่ก็อาจจะเปิดอยู่เป็น take out กับ delivery นะคะ เวลาเดินสวนกันกลางถนนเนี่ยก็เดินประมาณ 2 เมตรห่างกันแบบ ถ้าเดินมาฟุตบาทเดียวกันเงี้ย คนซ้ายเดินเข้ามาคนขวาอีกคนขวาอีกคนจะออกไปนอกถนนแล้วก็แบบเดินอ้อมไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> ประมาณนั้น วันนี้ก็อยู่บ้านมาเป็นวันที่ 15 แล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าแต่ละวันเนี่ยแก้มทำอะไรบ้าง ปกติเลยนะคะก็ต้องตื่นเช้ามาก็ต้องล้างจานก่อน เพราะว่า บ้านมีถ้วยชามแค่อย่างละใบนะคะ เอาไว้บังคับตัวเองให้ล้างจานแล้วก็ทำกับข้าวค่ะ โอ้ มานี่ มันไม่ออกอ่ะ I take my time just to try a little more.
I try a little more. The hardest pill to swallow is the truth. I take my time just to make a little more. I take a little more. I guess you got me good, and I always want more. Like my door, you treat me cool.
กินอะไรเดี๋ยว ไม่ออกอะ
I take my time and I should take what I can get. I never could forget. You don't know what you got until it goes and finds a place so far away. Like I never knew you would. I said it's cool. Yeah, like a love, reciprocating love. You treat me cool. I know.
นี่ค่ะไข่นี่ กาแฟหอมว่ะ
Only
โห เห็นน้ำตาลชัดเจนมาก
Few inches later.
มาแล้วทุกคนข้าวเช้าเราเอง อยู่บ้านมา 15 วันนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นโคโรนาหรือเป็นเบาหวานก่อน หวานแบบจับเจี้ยงจับใจจริงๆเลย เคยกินคอนเฟกใส่นม แล้วใส่น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยไหม <laughs> วันก่อนกินอร่อย อร่อยมาก อร่อยจริง ถ้าไม่กินถึงเรื่องเบาหวานอะอร่อยอร่อย
ถ้าไม่คิดถึงเรื่องเบาหวาน
จะบอกว่าวันตอนเที่ยงวันเนี้ย จะสั่ง Uber Eats มาอยากกินซูชิ
อืม เคยกินแบบใต้ถุงคอนเฟกไหมแบบคอนเฟกชุดสุดท้ายอะ แล้วแบบน้ำตาลมันไปกองข้างล่างเยอะ สะใจ
ก็มาพบกับลูกของเรานะคะ
ชื่อน้องแลรี่
โอ้ยทำโต๊ะสกปรกอ่ะ โต๊ะ ไว้ ถ้าเรารดน้ำต้นไม้ไปนานๆแล้วแบบ ดินมันลดลงใช่ไหม แล้วเราต้องคอยเติมปุ๋ยเหรอหรือยังไงคือแบบตั้งแต่ปลูกต้นไม้มาไม่เคยเปลี่ยนปุ๋ยเลยแล้วคือ คนปกติเขาเปลี่ยนปุ๋ยกันเหรอ แต่ต้นไม้ไม่ตายนะ แล้วถ้าเปลี่ยนปุ๋ยมันจะเปลี่ยนยังไง นี่ลูกอีกคน เป็น English Ivy นะคะเขาบอกกันว่าต้นเนี้ยทำช่วยให้หลับสบายขึ้น จริงๆมันก็ช่วยไม่เยอะหรอกแต่ว่า ในหัวเราก็คิดว่าเราหลับสบายขึ้น แต่ว่าต้นเนี้ยมันต้องได้แสงแดดแบบ partly แบบ นิดนึงอะ เพราะฉะนั้น เราก็เอาไว้ในห้องนอนเราไม่ได้เพราะว่าน้องก็จะตายนะคะก็เลยต้องเอาออกมาข้างนอกสรุปไม่ได้ช่วยให้นอนหลับสบายขึ้นเลย โอ้ยน่ารักจังเลย อีกต้นนึง
ตัวนี้ก็ชื่อแลรี่ไหมคะ เหมือนมันจะตายอะ เอ้ยแต่ว่าซื้อ อันนี้คือซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ จริงๆถ้าเขาจะตายก็ตายตั้งนานแล้ว
<laughs> ทุกคนดูสภาพโต๊ะ นี่นะคะมาน้ำต้นไม้ <laughs> รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วนะคะ โต๊ะชุ่มเลย กันนะ ทำไมรดน้ำต้นไม้แล้วโต๊ะมันต้องชุ่มตลอดเวลาเลยวะ
ฉันทำอะไรผิดไป มันเปียอะ โอ้
วันนี้นะคะก็จะมาเรียนภาษาสเปนกันจริงๆอ่ะอยากไปเรียนคอร์สตั้งนานละที่แบบสถาบันภาษาแต่ว่า เนื่องจากว่าเราตกงานนะคะช่วงโคโรนานี้เราก็จะเรียนฟรีใน YouTube ซึ่งเราเรียนมาได้2วันแล้ว ดูวันละ EP นะคะ EP นึงประมาณแบบครึ่งชั่วโมงเขาสอนดีมากเลยมันเป็นภาษาที่ไม่ยากนะถ้ามีพื้นฐานภาษาอังกฤษดีภาษาสเปนจะค่อนข้างจะง่ายนะคะเหมือนอารมณ์ เหมือนกับภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ภาษาพวกแบบภาษาฝั่งยุโรปนะคะพวกโปรตุเกสโปอะไรเงี้ย มันจะมีโครงสร้างที่คล้ายๆกับภาษาอังกฤษแล้ว ทำให้ฝรั่งปกติจะเรียนรู้ภาษาอื่น แถวๆนั้นได้ง่ายกว่า ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเราเรียนภาษาสเปนแล้วเราจะลืมภาษาอังกฤษหรือเปล่านะคะ การออกเสียงมันจะแบบทุ้มๆกว่าเหมือนมันแบบ มันไม่ค่อยมีคำมันเรียกว่าอะไรวะภาษาไทยอะ คำควบกล้ำคำควบกล้ำมันไม่ได้มีคำควบกล้ำเยอะเอ้ย ไม่ เออเดี๋ยวพอนั่งเรียนฮะก็จะเห็นภาพเองนะคะ เออแต่ว่าภาษาสเปนอ่ะเขาจะลั่นลิ้น เยอะกว่า ซึ่งเราอ่ะจะรู้สึกว่ามันไม่ยากเพราะแต่ฝรั่งจะรู้สึกมันยากเพราะว่า ภาษาอังกฤษอ่ะเขาไม่มีภาษาไม่มีแบบการม้วนลิ้นใช่ไหมแต่ว่าภาษาสเปนแบบตัว R เงี้ยมันก็จะแบบเรือเหมือนรอเรือที่เราพูดถ้าเราพูดแบบถูกต้องมันก็จะเป็นแบบรอเรืออย่างงี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะ ไม่ struggle กับสิ่งนี้นะคะ เราจะพูดได้จริงๆเหรอวะ
Occupation. Anytime in Spanish, we're going to say someone's.
What?
For example, in Spanish, the word lawyer is abogado. So if I wanted to say he is a lawyer, and we're going to learn the other way to say to be.
Estar. To be as well.
Estoy. It ends a lot the same as soy, but
Estoy.
has a different root to it.
พูดสนุกดีวะคำเนี้ย
So estoy. Way. Now on the top right, on our plural side, we're going to begin by writing estamos.
Estamos.
To study.
Estudiar.
So right now, how would you say we are studying Spanish?
Nosotros estudiamos
Nosotros estudiamos español.
español.
All you have to do is think, where is we on the chart? And then which endings on the chart up there in the top right part of your trabajar means
Trabajar.
to
Trabajar. เหมือนพูดภาษาอินเดียอยู่เลยวะ Dónde?
Yo trabajo.
Yo trabajo.
Good. Now notice trabajar is three. So trabajo, I work.
Trabajo.
Trabajo. You're going to stress that middle syllable. A lot of my students like to say three syllables, stress the middle syllable.
Trabajo. Trabajo.
So
To buy.
So how would you say, do you buy?
Do you buy compras tú compras compras tú
Tú compras, or in a question, compras tú?
เอ้ย ถูกอ่ะ
Now, here's
หิวข้าวอีกแล้วอ่ะ
So how would you say,
เฮ้ย เอาไอ้สัสเอาคอมดับอ่ะ คือเมื่อกี้ชาร์จแบตแล้วอ่ะ แต่ว่าไม่ได้เปิดปลั๊กอ่ะ คือแบบเสียบปลั๊กแต่ไม่ได้กดปุ่มให้มันทำงานอ่ะ อานะคะตอนนี้คอมกลับมาเปิดแล้วนะคะ อุ้ยสนุกอ่ะ เรียนให้มันจบวันนี้เลยไหม แต่จริงๆอ่ะ เราตั้งใจไว้ว่าจะเรียนแค่วันละ EP เพราะว่าจะได้ไม่ overwhelming แล้วก็จะได้ค่อยๆจำอ่ะ ถ้าเรียนไปแบบแพ็คทีเดียวอ่ะ สมองจะรวน รู้เป็นคนใฝ่หาความรู้จริงๆแล้วไม่ใช่อ่ะ
And also,
เออ ภาษาเนี้ยมันชอบมีแบบ
all you have to do, as I said, is learn the word itself.
มันออกเสียง ง่ายกว่าภาษาอังกฤษ เพราะมันแบบมันไม่ได้ มีตัวที่เราต้องออก เสียงแบบแน่นๆ
Take it a step further and you learn your endings, you're going to find that your world in Spanish has now been extended greatly.
ที่เราต้องแบบ ยังไงวะ ที่เราต้อง make sure ว่า ตัวข้าง หลังมันชัดอะคือเสียงมันเหมือนออกเสียง
And you're ready, the more words you can learn, the more ready you are to have a conversation.
ภาษาไทยแบบ ฮ่าเฮ ฮ่าเฮ อะไรเงี้ยเออ
Ya vi que estás solita, acompáñame. La noche de nosotros tú lo sabes.
I encourage you to get out there, get online,
ง่ายกว่าไม่ต้องเรียนภาษาอังกฤษละไม่ต้อง เรียนหรอกเรียนภาษาสเปนเถอะ
get a book, and learn as
เอาไงดีอะเรียนอีก EP ไหม15 นาทีเองนิดเดียว เอางี้ ถ้าเรียนจบอีก2 EP อะแล้วก็สั่งซูชิมากินบ้าน กินซูชิเสร็จแล้วก็อ่านหนังสือ อ่านหนังสือเสร็จแล้วก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกายแล้วก็เล่นเกม ซักผ้า ก็หลับ อะไรจะเป็นคนที่วางแผนชีวิตดีขนาดนี้วะ จริงๆ
แต่ว่าก่อนที่จะเรียนอะไรอะเรามารีวิวยางลบกันดีกว่า คืออีตัวนี้เว้ยมันมาเป็นแบบสี่เหลี่ยมอะเหมือนยางลบปกติใช่ไหมคือมันให้ความรู้สึกเหมือนสไลม์อะแต่ว่ามันลบได้ไงเพราะมันเป็นยางลบที่แบบใช้เท่าไหร่มันก็จะไม่มีวันหมดเพราะปกติเวลาลบอะมันก็ขี้ยางลบมันก็จะแบบออกไปเรื่อยๆจนยางลบเหลืออันนี้เดียวใช่ไหมแต่ว่าอีตัวเนี้ยก็คือแบบลบเสร็จแล้วก็แล้วถ้ามันดำอะเราก็แค่แบบบิ้นไปบิ้นมาแล้วมันก็จะหายไป แล้วมันก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้ว ไม่จบแค่นั้น มันยืดด้วยมันแบบ มันยืดใช่ไหมแล้วถ้าเราดึงออกจากกันอะแล้วเรากลับมาไว้ที่เดิมได้เรามองถ้าสมมติว่าแบบม้วนเสร็จใช่ไหมเนี่ยมันกลับมาเป็นก้อนเหมือนเดิมอะ
จริงๆทุกคนมันแบบมันสะใจมากอะเวลาเล่นนะมันแบบเหมาะสำหรับคนสมาธิสั้นแบบเรามากเพราะว่า มันเหมือนมาแบบเหมือนมาแทน fidget spinner อะเออประมาณนั้น มันแบบ texture มันเหมือน Play-Doh อะอะไรวะภาษาดินน้ำมันอะดินน้ำมันดินน้ำมัน ดูดิ เนี่ย มันแบบ เดี๋ยวนะ เนี่ย ก้อนมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่นะคะ แล้วพอดึงเสร็จอะมันจะ ดู texture มันดิ เนี่ย ไม่รู้สึกว่ามันแปลกหรอ มันแบบ หรือว่าเราจะปั้นปลาตะเพียน จะปั้นปลาตะเพียนเปล่า
A few moments later.
หลังจากที่มนุษย์เนี่ยนะครับได้กักตัวอยู่บ้านเป็นเวลานานๆ ประมาณ 2 อาทิตย์ขึ้นไปนะครับ ก็จะเริ่มค้นพบว่าตัวเองเนี่ยเริ่มทำอะไรแปลกๆ เช่น การพูดคนเดียวหน้ากล้อง หรือว่าการสานปลาตะเพียนจากยางลบนั่นเองนะครับ
แน่ อุ้ยสอนแล้ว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  โอ้ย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  ใจเย็นๆจะรีบไปไหนเนี่ย เฮ้ย ไอ้ โอ้ย ยังลบมันติด เฮ้ยใจเย็น อุ้ยรู้แล้วมันต้องเข้าไปอย่างงี้แน่เลย เธอเด้อ ยุบยุบ <laughs> อย่างงี้ใช่ไหม เอ้ยมันเข้าไปจริงด้วยอะ อ๋อมันเป็นจะอี้เดี๋ยว มันเป็นจะอี้ผู้ชม เอายังลบมันติด หน้าแล้วมัน ไม่ทำละ อะไรใครจะไปทำได้ ติดคิ้วไหม คิวชนโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย มันสนุกจริงๆนะเนี่ยมันเหมือนแบบ 4 in 1 เลยอะถ้าแนะนำให้ทุกคนไปซื้อมาโดยเฉพาะเด็กที่เรียนศิลปะเพราะว่าแบบ มันไม่จบแค่นั้นมันมีสรรพคุณอีกคือว่าเอียงลบเนี่ย เวลาเราเรียนเวลาเราแบบวาดรูปใช่ไหมแล้วต้องลบอะไรที่มันเล็กๆอะถ้าใช้ยางลบธรรมดามันจะเป็นขอบนี้ใช่ไหมบางทีมันมู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็จะลบยากไปอีก ซึ่งอีตัวนี้ เราบีบให้มันเล็กได้เราก็จิ้มเข้าไปลบไงโอ้โหอะไรมันจะดีขนาดนั้น เอาล่ะค่ะตอนนี้อารมณ์การเรียนการสอนก็หมดไปแล้วนะคะหิวข้าวแล้วเพราะฉะนั้นก็จะไปสั่ง Uber Eats มากินแล้วก็รอซูชิมาดีกว่า โอ้ท่านผู้ชมข้าวมาแล้ว หน้าตาดีมาก ซอสอะไรวะอุ้ยอร่อยอ่ะ อันนี้จริงๆตั้งใจจะซื้อไก่คาราเกะมาไว้ กินตอนเที่ยงนะคะแล้วซูชิก็เอาเป็นข้าวเย็น แต่ว่า มันหน้าตาดีมากจริงเราลองสักชิ้นหนึ่ง ออกไงนี่ มันแน่นมากอ่ะ โอ้ อร่อยอ่ะ อร่อยพอละ ซูชิต้องเก็บไว้กินตอนกลางคืนนะคะ สุดยอดปกติ เนื่องจากว่านะคะ EP นี้เป็น EP แรก อันนี้คือถ่ายทำมาหลายชั่วโมงมาก ไปอาบน้ำมาแล้วด้วยไม่ใช่อะไร น่าจะใช้เวลาตัดต่ออีกประมาณ 2 เดือนได้ <laughs> เพราะฉะนั้นไปดีกว่า สวัสดีค่ะ ไว้รอบหน้าเจอกันใหม่